ตัวละครอูตะฮาโลวีนเข้ามาแล้ว แต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับ บอกกันเลยว่าน้องเนี่ยแม่งไม่ต่างกับ EX ไปแล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าน้องเก่งหรือไม่เก่งยังไงและเปลี่ยนสายยังไงนะครับ โดยเบื้องต้นเลยเนี่ย เนื่องจากว่าน้องเนี่ยใช้ skill จะเปลี่ยนเป็นสายวิ่ง แล้วหลังจากดึงธงได้จะเปลี่ยนเป็นโล่โดยทันที เรียกง่ายๆว่าเหมือนตัวละครนิกะที่มันจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติแบบ auto นะครับ แล้วถามว่าตัวละครอย่างน้องอูตะเนี่ยควรมีติด ไอ ดี ไหมสุ่มไม่สุ่มดีบอกเลยครับว่าการันตีตัวน้องอยู่ สองพัน เพชร แพงชิบหายผมบอกเลยนี่แม่งแพงไม่ต่างกับตัวละครแบบ EX ไปแล้วอ่ะเออมันเป็นอย่างนั้นเนาะปกติ Legend อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถามว่าน้องเก่งไหมเก่งครับ ซึ่งมันจะแตกต่างเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบ เอ่อคร่าวๆให้แล้วกันนะ สมมุติว่าถ้าทีมของเราเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นน้องอุตะนะ โดยผมจะใช้เป็นโรเจอร์ดำซึ่งโรเจอร์ดำตามปกติเนี่ยมันจะแพ้ตัวละครที่น้องอุตะไม่แพ้ครับ อันนี้ยกตัวอย่างแบบนี้น่าจะเข้าใจแบบง่ายๆใช่ไหมเช่น ถ้าเจอโรเจอร์เขียวล็อบรุจิหรือตัว burst damage แบบแรงๆอ่ะเอสยามาโตะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับน้องอุตะโดนอาจจะรับมือไม่ไหวนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวโรเจอร์เนี่ยมันรับมือไหว ดังนั้นสองตัวนี้เรียกง่ายๆว่าแม่ง meta คู่วิ่งสีดำแบบเห็นได้ชัดนะครับเนื่องจากว่าเข้าเกมเราไม่รู้ว่าเจอตัวไหนไงสมมติว่าถ้าเกมนั้นเจอน้องงูเยอะหรือนิกะเยอะคุณเลือกน้องอุตะลงไปเลยโอเคป่ะแต่ถ้าเกมไหนโอ้โหตัว burst damage เยอะเช่นสายหมัดเยอะๆอะโซโลหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสมมติน้อง burst damage เยอะๆอะก็เล่นโรเจอร์ดำเพราะมันจะดึงธงได้เลยแต่มีข้อแตกต่างคือโรเจอร์หลังดึงธงได้เสร็จอาจจะกันธงไม่ดีเท่าอุตะแค่นั้นเองแต่อุตะกันธงได้ดีกว่าเพราะมันเปลี่ยนเป็นโล่นั่นเองนะครับแล้วก็มีเด้งเลือดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปมี shield อีกโกงพูดเลยโกงแม่งคือ EX ไปแล้วนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุป ไฮไลท์สำหรับ ตัวน้องกันบ้างดีกว่าว่าน้องมีไฮไลท์ตรงไหนบ้างและควรใส่ op อะไรบ้างและควรใส่เหรียญอะไรดีขอเริ่มจากเหรียญครับสามไคโดไม่ต้องพูดเยอะ เนื่องจากหลังดึงธงสามไคโดข้อดีคือลด damage สิบเปอร์เซ็นต์พอดึงธงได้เสร็จเด้งย่น skill หนึ่งอีกและดึงธงเสร็จจะย่น skill อีกโอเคว่าพอเปลี่ยนจากวิ่งเป็นโล่มันก็จะได้อีกและมันเริ่มในส่วนของเป็นวิ่งครับโคตรดีเลยสมมุติว่าถ้าเปลี่ยนเนาะแม่ใหญ่แม่ใหญ่โล่ถ้าเปลี่ยนออกตัวเป็นวิ่งก่อนแล้วค่อยเป็นโล่หลังดึงธงก็เก่งเหมือนกันแต่มันเก่งในสมัยก่อนเนาะแต่เนื่องจากตัวนี้มันเป็นอย่างเงี้ยผมเลยบอกว่า มันแทบจะเป็น EX ไปแล้วนั่นเองส่วนเหรียญแนะนำแล้วนะสามไคโดเนาะโอเคอันดับต่อมาไฮไลท์ที่เราจะมาคุยเนี่ยคือในส่วนของ skill ที่หนึ่งครับเนื่องจากว่าถ้าเราเป็นสายวิ่งเนาะมันจะยึดธงที่ใกล้ที่สุดหรือธงที่เรากำลังจะดึงนั่นแหละ มันเรียกว่าเป็น barrier อ่าเป็นฟักทองลงไปดึงธงหน้าด้านได้เลยเพราะว่าฟักทองจะโดน damage แทนตัวเราชัดเจนมากดังนั้นเนี่ยน้องงูเกลียดที่สุดเกลียดแบบเกลียดชิบหายอ่ะผมพูดเลยเนื่องจากว่า shield อ่ะมันปกติเนาะซับ full แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ปกติเลือด สามหมื่น นะครับเป็นอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คือแบบ โอ้โห คือน้องงู damage มันไม่มันไม่จัดจ้านไงผมก็เลยบอกว่าไอ้ตัวนี้มันแพ้ตัวเรา damage แบบจัดจ้าน burst damage นั่นเองนะก็โรเจอร์หมัดนั่นแหละโอเคสรุปง่ายๆคร่าวๆเนาะแล้วก็ในส่วนของ skill ที่สองเนี่ยหลังใช้เสร็จเป็นการกดค้างนะฮะเรียกง่ายๆว่าวิ่งเร็วเหมือนโตโรเจอร์ดำหลังจากกดปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นสายวิ่งหลังดึงธงได้เสร็จจะเปลี่ยนเป็นสายโล่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเด้งเลือดอะไรว่าไปเนาะ ในส่วนของไฮไลท์ต่อมานะครับว่าน้องควรใส่เป็นเลือดเกราะหรือโจมตีดีส่วนตัวผมมองว่านะผมมองนะครับก็คือในส่วนของเกราะกับเลือดครับคล้ายๆตัวโรเจอร์ดำเลยเนื่องจากถ้าเลือดเยอะชิวยิ่งเยอะตามแต่ตามปกติเนี่ยบางคนอาจจะงงว่ามันต่างกันตรงไหนเนาะถ้าเลือดน้อยหรือไม่ใส่เลยอ่ะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย แต่ถ้าใส่เลือดเต็มอยู่ สามหมื่น ก็คือ สามพัน ไอ้ damage ห้าหกร้อย ตรงนั้นนะครับมันเป็นส่วนต่างของการโจมตี หนึ่งถึงสอง ทีโอเคยังแต่ถ้าเป็นตัว damage damage แบบ burst เหมือนโรเจอร์เนี่ยทีเดียวเกราะแตกเลยดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยเลยเน้นเลือดนะครับในส่วนของเกราะทำไมต้องมีเกราะเพราะว่ามันมีในส่วนของลด damage ความเสียหายที่ได้รับแล้วก็โจมตี Defender เนี่ยมีเด้งเลือดด้วยมันมีตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ลดพลังโจมตีอะไรนู่นนี่นั่นนะครับตัวนี้สามารถจัดการกับแชงได้ด้วยซึ่งแชงดึงธงเธอไม่ได้นั่นเองนะส่วนอื่นๆสำหรับสายโล่สายอะไรมันก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เกรดหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนวิ่งดึงธงไม่สนศัตรูแต่เลยบอกว่ามันเป็นไฮไลท์คือน้องเอาฟักทองวางและดึงธงเนี่ยมันเลยโกงตัวอื่นไม่มีเป็นตัวแรกของเกมนั่นเองนะครับอ่ะเคลียร์สำหรับไฮไลท์เนาะเหรียญไปแล้วไฮไลท์ไปไลท์อ่าไฮไลท์ไปแล้วเนาะสุดท้ายเลยก็คือในส่วนของ sup เนื่องจากว่าตัวน้องเป็น sup ไม่ได้นะครับแต่ว่าสีดำอ่ะปกติแม่งก็ไม่ได้อยู่แล้วอย่างนี้เลยแล้วก็โลกใหม่แค่นั้นสาม tag จบเลยไม่ต้องเยอะอ่ะฟิล์มเลสมันไม่นับด้วยดิเพราะว่าเป็นโลกใหม่เนาะเนี่ยถ้าบอกคนยักษ์ก็ไม่มีมีแค่กัปตันแค่นั้นจบกับโลกใหม่สอง tag เหมือนกันคือเผ่าคนยักษ์หรืออุตาเนี่ยสอง trait เหมือนกันเลยไม่มีมากกว่านั้นเลยชัดเจนนะครับผมอ่ะสุดท้ายละ ตัวอุตะตัวอะไรฆ่าได้บ้างเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าตัว burst damage แรงๆจาบามาแล้วหนึ่งเอ่อแชงเขียวมาแล้วนะครับแชงเขียวคือกลับมาเล่นได้แล้วนะเพราะว่าน้องอุตะจะลบ เอ่อฮาคิได้เฉพาะตัวที่แพ้สีเท่านั้นหรือแชงขาวนั่นเองแต่ว่าถ้าเป็นแชงเขียวเนี่ยไม่ได้แพ้สีอันนี้เอาให้ดูก่อนว่ามันจะคล้ายๆตัวละครดอลลี่เนาะอันนี้บอกเป็นตัวอย่างนะครับจะได้เข้าเข้าใจตรงกันนะ อ่าเนี่ยเนี่ยยกเลิกสถานะผิดปกติเมื่อโจมตีศัตรูท่าที่ได้เปรียบ เนี่ยดำมันได้เปรียบขาวไงมันก็เลยโดนลบแค่นั้นเองโดนตีคือลบเลยนะแล้วในส่วนของตัวน้องอุตะไอเทดอันเนี้ยมีเหมือนกันเป๊ะๆเลยดังนั้นเนี่ยตัวแชงไม่รอดนะครับแต่ถ้าใครมีโรเจอร์ดำอ่ะโอเคอันนี้คือสามารถเล่นคู่น้องได้เลยปัญหาก็ต่อมาก็คือว่า มันอื้อ สองพัน อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีอะก็มันมันสองพันอ่ะเออมันมันแพงกับ มันแพงชิบหายอ่ะมันผมส่วนตัวเนาะส่วนตัวเนาะผมมองงั้น ถ้าเอาอย่างนี้นะถ้าเอาอย่างนี้นะ เอาแบบนี้ก็ได้ คุณเห็นไหมว่ารัฐสามสิบเติมเดือนละร้อยห้าสิบไม่เกินสามเดือนครึ่งคุณแลกน้องได้แล้วครับโดยที่ไม่เสียเพชรเลยนะส่วนเพชรเนี้ยเราจะไปใช้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ ตอนหกปีแทน เป็นทางเลือกแต่ถ้าใครแบบไม่โตโอ้ยนมอ่ะก็แล้วแต่ว่าไปถ้าถ้ามองว่าอวยขนาดนั้นก็ก็จัดไปไม่มีอะไรต้องพูดมากแล้วคลิปนี้จบเป็นประมาณนี้ถามว่าควรมีติด ไอ ดี ไหม เก่งชิบหายอ่ามันเก่งคนละสถานการณ์กับโรเจอร์ตามที่บอกเมื่อกี้แต่สุ่มดีไหมผมไม่สุ่มเพราะบอกแล้วว่าสูตรผมคือเน้น อี เอ็กซ์ เท่านั้นเองแต่ว่าถ้าใครแบบจะสุ่มตัวนี้เพื่อเอามาเล่น meta นี้โอเคผมบอกเลยว่าโอเคเพราะมันเก่ง นั่นเองนะครับผมอ่ะจบคลิปนี้เป็นประมาณนี้